สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์ม ตำรวจบ้าน ขอรายงานตัวอีกครั้งครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึงพี่น้อง ตำรวจบ้านได้ มีโอกาสมารายงานตัวอยู่หลังบ้านเจ้าของนี่แหละพี่น้อง ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง คลอง ไส้ไก่พี่น้อง คลองไส้ไก่ที่ตำรวจบ้านได้บนไว้ หว่าง 2-3 มื้อที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้มันก็เสร็จแล้วพี่น้อง เฮาขุดเสร็จแล้วทั้งสองบ่อพี่น้อง ได้สองบ่อเด้อพี่น้องเด้อ บ่อแรกที่เฮาถ่ายคลิปไป แล้วก็ได้ขุดต่ออีกบ่อหนึ่งเป็นบ่อที่สอง บัดนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยพี่น้อง ฝนก็ตกลงมาพอดีพี่น้อง ฝนตกแฮงแฮง 2 มื้อ 3 มื้อผ่านมาเนี่ยพี่น้อง ขณะที่กำลังถ่ายทำอยู่นี่ก็กำลังรินอยู่นี่พี่น้อง รินแงะแงะอยู่นี่ มื้อเช้านี่ก็ตกยกหนึ่งแล้วพี่น้อง คาดว่าตอนบ่ายๆนี่ก็ คือสิตกอีกเนี่ยพี่น้องนี่ แต่ว่าก็บ่ได้น้ำเข้าบ่อขุดใหม่ดอกพี่น้อง บ่ได้น้ำเข้าคลองขุดใหม่ เพราะว่ามันบ่ให้น้ำมันไหลเข้าพี่น้อง ย้านน้ำมันขุ่นหลาย ตำรวจบ้านก็เลยเปิดน้ำพี่น้อง เปิดน้ำประปาเฮานี่ล่ะใส่ ทดสอบทดลองเนาะพี่น้องเนาะ ทดสอบทดลองว่า คลองไส้ไก่เฮาเนี่ย มันสิอยู่น้ำบ่ ถ้ามันอยู่น้ำแล้ว มันหลายมื้อปานใดมันจั่งค่อยสิลดสิบกลงจั่งซี้พี่น้อง อยากทดสอบเบิ่งก่อนที่เฮาสิเอา ปลามาเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องทดสอบ บ่ว่าสิเฮ็ดอิหยังก็ตาม ก่อนที่เฮาสิลงมือเฮาก็ต้องมีการทดสอบซะก่อน ว่ามันใช้งานได้ดีบ่ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ที่เป็นห่วงกันอยู่ในคลิปนี่แหละพี่น้อง เพิ่นคอมเมนต์มาว่า ภาพที่ตำรวจบ้านถ่ายเนี่ย เวลาเฮาย่างจั่งซี้พี่น้อง เวลาเฮาย่างเฮาเดินจั่งซี้ ภาพมันก็สิเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวแฮงนะพี่น้อง คือมันกระเทือน มันกระเทือนแฮงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นก็เป็นห่วง เพิ่นก็ถามมาว่า บ่มีไม้ กันสั่นติว่าซั่นว่ากันกระเทือนล่ะพี่น้อง อันนี้ตำรวจบ้านบอกเพิ่นไปแล้วล่ะในคลิปล่ะ คอมเมนต์ บอกว่ามันบ่มีพี่น้องบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เป็นห่วง คลิปของตำรวจบ้านนี่มันเป็น คลิปมือถือธรรมดาพี่น้อง คลิปมือถือธรรมดา แล้วก็บ่มีการตัดต่อพี่น้อง คล้ายๆกับเฮา ไลฟ์สดนะพี่น้องถ่ายทอดสด ก็คือตำรวจบ้านนี่ตัดต่อบ่ทันได้เป็นพี่น้อง เลยบ่มีการตัดต่อ ภาพมันก็สิแล่นไปธรรมดาธรรมดา แล่นไปเรื่อยๆ เป็นบรรยากาศ ที่ว่าสดๆพี่น้องบ่มีการ แนบอิหยังเข้าไปบ่มีการตัดอิหยังออกบ่มีการเพิ่มอิหยังเข้ามาจั่งซี้พี่น้อง บ่มีภาพแวบไปแวบมา ภาพก็สิเป็นภาพสดๆ อันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ น้องสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ที่เบิ่ง ตำรวจบ้าน เล่าเรื่องต่างๆบ่ว่าสิเป็นเรื่องของ ราคางัว วิธีการเลี้ยงงัวจั่งซี้พี่น้องแล้วก็สิมี คลิป พืชผักสวนครัว อยู่หลังบ้านนี่ล่ะพี่น้องส่วนมากก็สิอยู่หลังบ้านเจ้าของ เพราะว่ามื้อใดว่าง ก็สิได้อัด คลิป ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ความเคลื่อนไหว ต่างๆ ความเป็นไปเป็นมา ของ บ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง ก็คือคนอีสานเฮานี่ล่ะ คิดอิหยังออกมาก็ นำเสนอไปจั่งซั้นพี่น้อง บ่มีการตบแต่ง บ่มีการเขียนบท คิดอิหยังออกมาอยู่ในหัว เฮาก็มาเว้าให้พี่ให้น้องฟัง สู่คลิปสู่คลิป ผู้ใดเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านตั้งแต่คลิปแรกๆพู้นน่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิเข้าใจ ก็คือเฮามัน บ่เก่งไอทีเพิ่นพี่น้องบ่มีความรู้ทางนี้หลาย เฮาก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะพี่น้อง มันสิเสียเวลาไปหน่อยก็ซ้ำมันพี่น้อง อันนี้ก็บ่เป็นหยัง คลิปหาลางคลิปพี่น้องตำรวจบ้านที่เว้าให้ฟัง ถ่ายอยู่ดีๆ มันก็ตัดไปซื่อๆบางคลิปอ่ะพี่น้องเขาบ่ได้ อำลาพี่น้องเขาบ่ได้สวัสดีตอนจบ เพราะว่าบางที่ แบตมันก็เบิดจังซี้พี่น้อง หรือบางที่ เมมที่เฮาอัดวิดีโอเนี่ยพี่น้อง มันก็เบิด โดยที่มันบ่มีการแจ้งเตือนเฮาพี่น้อง เป็นคลิปที่ว่า เฮาบ่ฮู้ก่อน ก็คือเฮาความรู้ ทางด้านนี้บ่หลายพี่น้อง ก็เลยบ่ฮู้ ก็เลยอยากมาขอโทษพี่ขอโทษน้องในคลิปนี้ล่ะพี่น้อง ว่าให้พี่น้องอดเด้อพี่น้องเด้อ อดเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านเนี่ย ไปเรื่อยๆเรื่อยๆพี่น้อง ตำรวจบ้านก็สิสัญญาว่า สิพัฒนาเจ้าของ พัฒนาการนำเสนอ พัฒนาการถ่ายคลิป ให้พี่ให้น้องได้ เข้าใจง่ายๆ เข้าใจเร็วๆ ครับ ตำรวจบ้านก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ขั้นตอน ที่ผมเอาน้ำใส่พี่น้องนี่ ผมเอาน้ำ เปิดน้ำจากประปาเฮานี่ล่ะพี่น้อง ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ว่าฝนตกดุ คนก็บ่ค่อยใช้น้ำหลายพี่น้องน้ำประปาในหมู่บ้านนี่ ก็สิบ่เป็นการเบียดเบียนลูกบ้านเพราะปานใด ผมก็เลยเปิดเอาน้ำใส่พี่น้องนี่ ใส่เพื่อว่าให้บ่อของเฮาเนี่ยมันอยู่น้ำพี่น้อง อันนี้เป็นบ่อที่สองพี่น้องที่ตำรวจบ้านได้ขุดไว้ เลยไปหันก็เป็นบ่อแรกนะพี่น้องที่เฮาถ่ายคลิปก่อนๆนะ เป็นบ่อแรก เฮาก็เลยมาขันไว้เฮ็ดเป็นสองบ่อเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเป็นสองบ่อ เพื่อว่า เฮาสิได้เลี้ยงปลาเนี่ย คนละรุ่น บางคนก็สิถามได้ว่า เป็นหยังคือมาเฮ็ดเป็นสองบ่อจั่งซี้พี่น้องนี่ คือบ่เฮ็ดรวงไปเลย เฮ็ดรวงไปเลยมันก็สิเป็นการ ที่ว่าเฮาบริหารจัดการนี่ บ่ดีปานใดพี่น้องคันเฮาเฮ็ดยาวๆนะ บางที่เฮาอยากเลี้ยงปลาจั่งซี้พี่น้องอยากเลี้ยงปลา คนละชนิด เฮาอยากเลี้ยงปลานิลปลาในปลาตะเพียนหรือว่าเฮาสิเลี้ยงปลาดุกจั่งซี้พี่น้อง เฮาก็แยกกันเลี้ยงไว้ ก็คือบ่อนี่เลี้ยงจากชนิดหนึ่ง เป็นปลาชนิดหนึ่ง แล้วก็ต่อไปนั่นก็สิเป็นปลาอีกชนิดหนึ่งจั่งซี้พี่น้อง หรือว่าเฮาสิเลี้ยงปลาชนิดเดียวกัน ตำรวจบ้านคิดไว้แล้วว่าสิเลี้ยงปลาชนิดเดียวกันพี่น้อง ก็คือสิเลี้ยงปลาดุก เพราะว่าปลาดุกนี่มันมีความทนทาน ต่อสภาพ แวดล้อมนี่ ว่าสิเป็นสภาพของดินของน้ำจังซี้พี่น้อง มันทนทานดี ตำรวจบ้านก็เลยขันไว้พี่น้องขันให้มันเป็นสองบ่อ ตอนนี้ตำรวจบ้านกำลังเปิดน้ำใส่อยู่พี่น้อง เปิดน้ำใส่ฝั่งนั่นเพราะมันเต็ม เต็มแล้วมันก็สิออกนี่พี่น้องนี่ มันก็สิมาออกปลายท่อบ่งนี่ พอมันเต็มแล้วมันก็สิมาออกปลายท่อนี่ แล้วมันก็สิแล่นมาลงบ่อนี่พี่น้องนี่ ลงมาแล่นมาลงบ่อนี่ พอมันเต็มเบิดแล้วตำรวจบ้านก็สิได้ไปปิดน้ำไว้พี่น้อง ปิดน้ำไว้แล้วก็ที่รอเบิ่ง จาก 2-3 มื้อพี่น้อง ว่าน้ำมันเนี่ย ลดลงเร็วบ่ ถ้าเราเอาปลามาเลี้ยงในช่วงนี้นี่ มันสิเลี้ยงได้บ่ ซึ่งเป็นบ่อขุดใหม่ล่ะพี่น้อง บ่อขุดใหม่ ซึ่งเป็น เพิ่นเอิ้นก็คือคลองไส้ไก่พี่น้อง คลองไส้ไก่น้อยๆ น้ำก็คือสิบ่เปลืองปานใดพี่น้องเพราะว่ามันบ่ลึกเฮ็ดบ่ลึกพี่น้องเฮ็ดแค่ 50-60 เซนจังซี้พี่น้องนี่ ประมาณนี้ล่ะพี่น้องหม่องลึกก็สิประมาณ70 เซนอยู่ หม่องมันตื้นก็สิ60 เซนจังซี้พี่น้องนี่ เฮาเฮ็ดไว้เป็นสองบ่อพี่น้อง พอน้ำบ่อนี่มันเต็ม มันก็สิเป็นล้นออกหั่นพี่น้องนั่น ล้นออกท่อที่ตำรวจบ้านได้ต่อไว้นะแล้วมันก็สิลงไปบ่อที่สอง ตำรวจบ้านคิดว่า สิเอาปลาดุกมาเลี้ยงพี่น้องเอาปลาดุกมาเลี้ยง แต่ว่าก็สิเลี้ยงแบบให้มันห่างๆกันจักหน่อยพี่น้อง ห่างกันจัก2 อาทิตย์พี่น้อง15 มื้อ เราจั่งค่อย ปล่อยตัวนี้ครบ15 มื้อแล้ว เราก็จั่งค่อยไปปล่อยบ่อที่สองพุ่นอีกพี่น้อง ก็ให้ปลามันเป็นคนละรุ่นนะพี่น้อง คือห่างกันจาก15 มื้อ เวลาปลามันใหญ่ เราก็สิได้ จับถืกล่ะพี่น้องว่าปลาล็อกนี่ บ่อนี่มันได้จักมื้อจั่งซี้พี่น้อง มันได้จักเดือน แล้วเราก็สิเบิ่งว่ามันใหญ่กว่ากันหลายปานใด เราปล่อยแบบ15 มื้อเนี่ย ถ้าเราปล่อยมื้อเดียวกัน ตำรวจบ้านย้านของมันหลายพี่น้องย้านมันกินบ่ทันจั่งซี้พี่น้อง หรือว่าคันเราเอาไปขาย มันขายบ่ทันจั่งซี้มันก็สิหลายโพดพี่น้อง ก็เลยทดสอบ ให้มันเป็นสองล็อกสองบ่อ นอกเหนือจาก บ่อใหม่ก็สิเป็นบ่อเก่าพุ่นพี่น้องนี่ บ่อเก่า ก็สิเป็นบ่อกบ ติดกอกล้วยพุ่นพี่น้อง ซึ่งเป็นใน กระเบื้องอ้อมไว้ ก็สิเป็นบ่อกบแล้วก็ถัดลงมาก็สิเป็นบ่อปลาดุก ปลาดุกเลี้ยงในนาข้าวพี่น้อง แล้วก็เป็นบ่อวงกลม ซึ่งเขาเลี้ยง ในนาข้าวคือกัน อันนี้เอาปลาสวายมาลงพี่น้องเนี่ย ลงได้ 2-3 มื้อแล้วล่ะ เอาอาหารให้กินกะกินดีๆ ตับตับตับอยู่พี่น้อง ตำรวจบ้านก็เลย มาแยก ขุดบ่ออีกเป็น2บ่อ เพื่อว่าอนาคตต่อไป สิได้ ปลาเนี่ย กิน โดนๆพี่น้อง ถ้ามันเหลือกินเขาจึงค่อยเอาไปขายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เป็นบรรยากาศ ฝนตกเช้าใหม่ๆพี่น้องนี่ พูนตำรวจ บ้านให้ พระเอกทีปกร ไปถางป่าอยู่พุ่นพี่น้อง ถางป่าข้างหัว เพราะว่าช่วงนี้มันฝนมันตกดุ ต้นไม้ก็เลยงามเร็ว ก็เลยให้ไป พระเอกไปถาง แล้วก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศหลังฝนตกพี่น้องนี่ หลังบ้านของตำรวจบ้านนี่แหละ ครับสำหรับคลิปนี้ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อฝากกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนำพี่น้องจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้จะได้เด้งขึ้น เร็วๆผู้ใดเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านแล้วก็ให้ถือ ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองอังถง ล้นถง รับคลิปนี้ขอตัวก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ